สวัสดีครับผม พบกับสายล่าคือเก่าพี่น้อง สวัสดีวันหยุดครับผมมื้อนี้ก็ ออกหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ที่ป่ามะม่วงหิมพานต์ครับผมนี่ ดูบรรยากาศทำเลครับผมมื้อนี้เป็นป่าครับผมข้างในก็เป็นห้วยครับพี่น้องห้วยยาวมาทางเพจเลยครับผม นี่ครับ ห้วยรอบมานี่ครับผม น้ำมันไหลมาจากถึงดอยนะพี่น้องไหลลงมาทางนี้ครับผม มื้อนี้ก็ชวนพี่น้องมาหาตอนกครับผม หาแนวกินจักหน่อยครับผม วันหยุดครับ หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง อย่าให้เสียเวลาไปวันๆครับพี่น้อง หาแนวกินครับผมยามแลงครับ วันก็เฮ็ด งานบ้านให้เสร็จครับผม แม่ศรีภรรยาเพิ่นสิได้บ่บ่นครับผมเวลาออกมาครับยามแลง ทำเลมื้อนี้ก็ นี่ครับผมเสียลำโพงไปตามมองนี้พี่น้องแล้วก็สินั่งชมทางนี้ครับผมต้นนี้แหละครับ เพราะว่า ตอนนี้แสงแดดมันส่องมาทางนี้ครับผมอาจจะเห็นตัวได้ง่ายครับผมนี่ ครับ นี่ก็ทำเลดีครับผม ในสินั่งต่อทางนู้นนะพี่น้อง คือนั่งต่ออยู่มองนี้ครับผมแต่นั่งซุ่ม ส่องไว้ทางนู้นครับผม เดี๋ยว เฮ็ดซุ่มกันก่อนครับพี่น้อง นี่ตั้งกล้องมา30 เมตรครับ สัมภาระหลายครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ มันนั่น ยังไปแก้มือมา 2-3 มือแล้วครับ รอบนั้นรอบล่าสุดนี่ไปต่อนกตุ้มพี่น้องสิไปแก้มือครับผมพอจอดรถปุ๊บ มันบินเลยครับผม ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ครับผม จอดปุ๊บ บินออกจากป่าเขาไปเลยครับพี่น้อง รู้งานครับผมมันรู้งานครับพี่น้อง ผู้ใดมีวิธีแก้ คอมเมนต์มาแน่ครับผม สำหรับนกที่รู้งานครับ <laughs> บ่ยอมเข้าหาลำโพงครับพี่น้องยางออกไปเรื่อยๆครับผม โอ้ติด เดินออกไปเรื่อยๆเลยครับผมเดี๋ยวผมว่าเขามันยาวอีกจักหน่อย เพราะว่ามันยังมีอีกหลายแปลงครับพี่น้องเขามันยังบ่ทันได้ยาวครับก็ เดี๋ยว ไปหาต่อกันไหมครับพี่น้อง หาลายพรางครับผม ถามหากันมาหลายครับผมเดี๋ยวผมสิปักลิงก์ไว้ให้พี่น้อง นี่ครับเอาไว้เห็ดสุ่มไว้นั่งใส่ในสุ่มครับผมนี่ ราคาบ่จังได้จักบาทพี่น้องถูกๆครับผม สั่งมาจากทางลาซาด้าครับ Shopee ก็มีพี่น้องเดี๋ยวผมสิปักลิงก์ไว้ให้ครับ สำหรับผ้าลายพรางครับผม โอเคครับเดี๋ยวให้สุ่มมันก่อนครับพี่น้องมื้อนี้ ดูเวลาก่อน4 โมงพอดีเลยพี่น้อง4 โมง 9 นาทีครับผมเป๊ะๆครับนี่ จัดไปครับผมนี่ จะได้จักตัวครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้สาระนะครับเป็นกำลังใจพี่น้องเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม เสียงลองมาจากทางนี้พี่น้อง รอดูครับผม สิขึ้นมาจากห้วยหรือเปล่าพี่น้อง หญ้าตรงนี้มันยาวไปสักหน่อยพี่น้อง มีเสียงร้องมาอยู่ครับ มาแล้วครับ มันบังยอดหญ้าครับพี่น้อง ยอมเข้ามาครับผม บังยอดหญ้านำพี่น้อง ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ครับผม ถืกอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่รู้สิว่าไปดิ้นทางไหนพี่น้อง สิจอดอยู่ตรงไหนครับผม จอดอยู่ในป่าก็หายากจักหน่อยพี่น้อง ได้ยินเสียงมาอยู่ตัวเดียวครับผม อยากเก็บเบิดไปเบิดเลย เดี๋ยวนั่งรอสักพักครับผม มาจากทางนี้ตัวหนึ่งครับ ได้ยินเสียงมาครับพี่น้อง บ่รู้สิเห็นหรือเปล่าครับผม ตรงนี้บ่มีที่บังครับผม มาจากทางห้วยฝั่งนี้ครับผม บ่รู้สิเห็นเฮาซุ่มอยู่หรือเปล่าพี่น้อง บังไว้ก่อนครับ บ่เข้าครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูครับผม น่าสิยิงถืกอยู่เด้อพี่น้อง ดังตับเลยครับ ไปดูครับผม มีตัวหรือเปล่าครับ น่าจะยิงถืกอยู่ครับผม มามองนี้ครับ ตับครับผม น่าสิถืกอยู่นะ มันก็ดิ้นมาทางนี้ครับ แล่นมาทางนี้นะครับ ถืกแต่มันถืกแน่นอนพี่น้อง ได้ยินเสียงดังฟังชัดเลยครับผม ดังตับครับ เห็นว่ามันไปตายไกลเลยพี่น้อง มันบ่อยู่คาที่ครับผม แล่นมาทางนี้แหละครับผม ตับ ได้ยินเสียงมันดิ้นอยู่ทางนี้อะพี่น้อง หาบ่เจอครับพี่น้อง เดี๋ยวหาทำได้ต่อไหมครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวใหญ่มองครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนสถานที่ครับ ไม้ที่สองครับพี่น้อง ปลาเขียวๆนั้นมัน เป็นห้วยคือกันครับผม เราพงไปวางมองนู่นครับ รอดูครับผมสีเขาบ่เขาครับ ห้วยยาวเหมือนกันพี่น้องห้วยยาวไปทางโน้นครับผมแล้วก็ยาวไปทางโน้นครับ ใช้ได้พี่น้องหาบ่เจอครับผมแต่มั่นใจว่ายิ่งเถิกอยู่พี่น้อง แต่หาบ่เจอครับ ใช้ได้ นี่ก็เป็นปลาครับผมข้างหลังนี่เป็นปลาเลยพี่น้อง นี่ มันเป็นโคกอยู่ครับผม ไปก็เลยนั่งจอดข้างบนนี่พี่น้อง ทางโลลำโพงไปทางหลังครับผมปลาหญ้ามันเขียวๆจังหน่อยครับผมมันสูงครับ ถ้านกเขาก็ น่าสิพอเห็นอยู่ครับพี่น้อง ต้องรอลุ้นนำกันครับผมไม้ที่สองสิเขาบ่เขาพี่น้อง ไม้แรกเหี่ยวไปแล้วครับ มาแล้วพี่น้อง อยู่ในป่านี้ครับ ไม่ยอมออกมาครับผม บ่รู้ว่าถูกหรือเปล่าพี่น้อง เดี๋ยวไปดูครับผม หมายที่สองครับพี่น้อง ได้ยินเสียงมันฮ้องมาจากทางนี้พี่น้อง แต่ว่านกมันอยู่ทางนี้ครับผม เรียบร้อยครับ หมานพี่น้อง ตัวนี้หมานครับ ร้องอยู่ทางโน้นครับผม นกเป็ดครับ นี่พี่น้อง มีมาทางนี้อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง เราไปนั่งข้างบนครับผม หมานครับ หมานครับพี่น้อง เงียบกริบแล้วพี่น้อง ยากันยุงหมดแล้วครับ <laughs> โอ้ย บ่เข้าครับพี่น้อง ได้อยู่แต้มหนึ่งครับผม บ่มีมาแล้วครับผม ยิงนกสองตัวได้ตัวหนึ่งพี่น้อง ก็ยังดีครับผม ยังดีที่หมานครับมื้อนี้ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปแก้มือนกตุ้มครับพี่น้อง นกอีหล่มครับ มื้อนี้ก็หมานอยู่ครับผม อย่าลืมครับผม ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้สายล่านะครับผม เป็นกำลังใจครับพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าครับ ไป กลับบ้านก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้แลงแล้วครับผม ไปเจอกันใหม่ครับพี่น้อง ไปก่อนแล้วครับผม